สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มีเมนูสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดแล้วก็ไปเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ สิมาแกงเห็ดขอนบ้านเฮาจ้า มาแกงเห็ดขอน อุไรวรรณกับหัวตาเลิกงานเนาะจ้า เลิกงานมาก็มาเตรียมวัตถุดิบ บ่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย มาเบิ่งกันจ้าว่ามีหยังแหน่ อันนี้คือเห็ดขอนเด้อจ้าเด้อ เห็ดขอนบ้านเฮา เห็ดขอน มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายจ้า บ่ได้ใส่เครื่องอิหยังมากมายจ้า เฮ็ดลูกทุ่งลูกทุ่งตามมีตามเกิด <laughs> อันนี้ก็มีฟักทอง บักบวบเนาะจ้าเนาะ อันนี้บักบวบ อันนี้ก็ผักขา ผักขาชะอม ผักขาบ้านเฮาเอิ้นผักขา อันนี้ใบแมงลัก ผักอีตู่ ผักอีตู่บ้านเฮาจ้า จ้า แล้วก็มีพริกที่เฮาตำไว้แล้ว พริกบ่เฮ็ดเผ็ด บ่มักกินเผ็ดปานใดจ้า มีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ถ้วยไว้นะจ้าเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือผงนัว <laughs> เห็นบ่จ้าพี่น้อง มันขาวไปหมด อันนี้แม่บ้านตุ้ยนุ้ยก็ถ่ายอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้าน อยู่ห้องเช่าท่อรูหนูนี่ล่ะ ห้องน้อยๆจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะจ้า แม่บ้านอันตุ้ยนุ้ยสิแกงให้เบิ่งว่าสิแซ่บบ่ <laughs> นะจ้าเนาะ ไปเบิ่งกัน ขั้นแรกก็เอาน้ำยานางใส่ก่อนนะจ้าเนาะ ลืมบอกหม่องหั้นว่ามีน้ำยานางนำจ้า เอาใส่น้ำยานาง สิบ่เห็นหม้อเด้จ้า เพราะว่าถ่ายผู้เดียว บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ เลยหามุมบ่ได้ กะ <coughs> เบิ่งจั่งซี้ไปก่อนเนาะจ้าเนาะ เบิ่งจั่งซี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหลังสิหามุมดีๆให้นะจ้าเนาะ <laughs> น้ำยานางลงไปแล้ว เอาน้ำยานางลงไปแล้วนะจ้าเนาะ นี่ น้ำยานางลงหม้อแล้ว เห็นบ่จ้าพี่น้อง จ้า น้ำยานางลงไป เอาน้ำยานางลงไปแล้ว ก็สิเอา บักพริก บักพริกลงก่อนนะจ๊ะเนาะ เฮาก็เอาบักพริกใส่แล้วเนาะจ้ะ เอาพริกใส่แล้วเฮาก็ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าเทใส่เลยจ้ะ บ่ต้องย้านเค็ม แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผงนัว บ่ได้ซื้อตะไคร้จ้ะ อันว่าแม่นตะไคร้ในตู้เย็นมี เลยบ่ได้ซื้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาสิเอาไอ้นี่ใส่เนาะ ฟักทองใส่ ต้มฟักทองก่อนให้มันเปื่อยๆ ใส่ฟักทองเอามือโลดล่ะ จ้ะ ใส่ฟักทองก่อน ใส่ฟักทองลงไป ใส่ลงฟักทองลงไปแล้ว เฮาก็ปิดฝาจักหน่อยก่อนจ้า ให้ฟักทองมันสุกเนาะ เฮาค่อยใส่เห็ดลงจ้ะ บักอึเดือดแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาเห็ดใส่เนาะจ้าเนาะ เอาเห็ดใส่ เอาเห็ดใส่ลงไป จ้ะ เห็ดกับบักบวบ อันอุไรวรรณก็สิเอาใส่พร้อมกันเด้อจ้าเด้อ ใส่พร้อมกัน เพราะว่าบวบมันก็สุกง่ายคือเห็ด บวบก็สิสุกง่ายคือเห็ดนี่จ้ะ เอาใส่พร้อมเห็ดไปเลยจ้ะ บ่เป็นหยัง อุไรวรรณก็สิคน <laughs> โอ้ย มันคือทรงสิน้ำหน่อยแท้ล่ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกนะจ้ะเนาะ <laughs> ทรงเป็นตากินบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งให้แหน่จ้ะ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะจ้ะเนาะ รอเดือดก่อน เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่ามันสุกไปเด้อจ้ะ จ้ะ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว เห็ดสุกแล้วนะจ๊ะ <laughs> สุกแล้วจ้า บัดนี้เฮาสิเอาผักขาใส่เด้อจ้ะเด้อ ชะอม ชะอมใส่ บ่ใส่หลายดอกจ้า ย้านมันนั่นกลิ่นไปหาอันหมู่เพิ่นอยู่ห้องเช่านำกัน อุไรวรรณมาลักเห็ดอยู่หลังบ้านจ้า ย้านกลิ่นมันออกไปจ้ะพี่น้อง ก็สิใส่ผักอีตู่ ก็สิใส่เลยเด้อจ้าเด้อ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองก็สิแซ่บๆ อยู่ล่ะเนาะ <laughs> จ้า โอ้ แซ่บ เป็นตาแซ่บอยู่ตั๊วจ้าพี่น้อง สุกแล้วจ้า เดี๋ยวตักใส่จานให้พ่อพี่น้องไปกินเด้อจ้า น่ากินบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งดู มาเป็นตาแซ่บแท้ ตาแซ่บคักเนาะ แกงเห็ดก็เรียบร้อยแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ บ่ซิมก็แซ่บเด้ ไปนั่งกินหมดถ้วยเลยล่ะผู้เดียวจ้า พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงเนาะจ้า ถ้าอยากกินแกงเห็ดนำอุไรวรรณก็มาเด้อจ้าเด้อ บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องอุไรวรรณยูชิเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า